เออ ก็คือคือจูเป็นคนที่มีฉายาเยอะมาก
เยอะมาก
อันดับต้นๆเลยเนี่ยคือพี่จัมโบ้
อ่าพี่จัมโบ้
พี่จัมโบ้เนี่ยเริ่มมาจากการที่ว่ามีคนจำชื่อจูผิดครับ
ค่ะ
คือเขาคิดว่าจูชื่อจัมโบ้
เลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็เลยเรียกจัมโบ้มาตลอดเลย
ก็เลยเรียกจัมโบ้ครับ มีเมะกุ้งครับ เมะกุ้งก็คือเป็น
มันเป็นยังไง
เมะกุ้งก็คือเป็นแบบว่า เวลาเราเอ่อแสดงซีรีส์เนี่ยมันจะมีตัวพระกับตัวนาง
ค่ะ
ตัวพระเนี่ยเขาเรียกว่าเมะ
อ๋อ
พี่ชื่อหน้า พี่ชื่อหน้า
พี่ชนะ
ครับพี่มีพี่ชื่อหน้าด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะครับ พี่ดารา
พี่ดารา
พี่ดารานี่เพิ่งมาวันนี้หรือเปล่า เพิ่งมาวันนี้หรือเปล่า
เรียกว่าฉายาเยอะมาก
ครับ เยอะมากครับ
เยอะมากจริงๆนะคะแต่ว่าเรียกชื่อไหนก็หันหมดเพราะว่าทุกอย่างมันคือชื่อเดียวกัน
น่าหันหมดครับ
สุดหล่อเอา
สุดหล่อหันทันทีเลยครับหันไวเลย
หันทันที
ลองลองลองดูได้นะครับ ลองดูได้
แค่เออไหนลองเรียกอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลองดูได้นะครับ
อย่าเพิ่งนะนับหนึ่งสองสามเรียกสุดหล่อพร้อมกันโอเคนะน่ารักนะหนึ่งยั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 งหนึ่งสองสาม
อะไรนะครับอ๋อ
ด้านหลังผู้หญิงไม่ต้องหันนะคะไม่ต้องหันแหม หันกันเทียบกันเป็นแถวเลย ถามดีกว่าว่าปกติ